สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อโพสต์ดีๆของแม่เดือนที่โพสต์ชื่นชมน้องลีโอว่าเป็นเด็กที่เสมอต้นเสมอปลายมาตั้งแต่แรกเริ่มมีข้อความว่าขอบคุณหนูกับแม่หนูมากๆนะครับเห็นนางเดินมากับแม่ถือช่อดอกไม้เราก็คิดว่า FC ให้นางเราไม่ได้สนใจจะเดินไปคุยกับแดนเซอร์นางเรียกแม่แม่ไอ้เราก็คิดว่านางเรียกแม่นางนางเดินมาประชิดตัวแม่หนูเอามาให้แม่สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่เป็นอีกหนึ่งคนที่เสมอต้นเสมอปลายมากปีแรกเป็นไงปีนี้ก็เป็นแบบนั้นเจริญรุ่งเรืองนะลูกแฮชแท็กความดังไม่คงที่ความดีสิคงทนลีโออธิปและอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนเป็นแม่ที่เห็นลูกชายได้กางปีกบินอย่างเต็มที่มีข้อความว่าตั้งแต่เมงออกงานมา1 ปีกว่าไม่เคยดูไลฟ์สดย้อนหลังสักครั้งมีครั้งนี้ที่แม่นอนดูยันตีสี่แฮชแท็กขอบคุณการพัฒนาที่ดีขึ้นขึ้นไปนะครับนายเจ๋งอะนายเก่งนายบินเดี่ยวได้แล้วเอาคำแนะนำของแม่เดือนและพี่ๆทีมงานไปใช้นะครับและเป็นไปในแบบที่เราเป็นช้าหน่อยแต่ดีขึ้นนะสู้ๆทาคาชิก็เป็นโพสต์ที่ดีทั้ง2โพสต์เลยนะครับพลังบวกล้วนๆปลื้มใจแทนน้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญแม่เดือนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ